ครับกับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี ครับพี่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก add LINE เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่พี่ครับ เพิ่งได้หลวงพ่อโสธรมาใหม่ครับพี่หน้าตักเก้านิ้วครับ นี่ครับพี่ สามพันเก้าร้อย บาทนะพี่นะเก้านิ้วครับเป็นเนื้อเงินพิเศษนะพี่นะเป็นเนื้อเงินยวงนะพี่นะนี่ครับ สวยมากครับพี่นี่ลงถมครับลงถมเก้านิ้ว อย่างสูงเลยพี่นี่ครับใหญ่มากสวยครับ นี่ครับพี่ เป็นเนื้อเงินยวงนะพี่นะซึ่งเป็นเนื้อพิเศษนะครับพี่หลวงพ่อโสธรครับเก้านิ้ว สามพันเก้าร้อย บาทครับ เนื้อนี่หายาก เนื้อนี้พบโจทย์น้อยนะพี่นะ นี่ครับสวยครับพี่สวย นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ หายากครับพี่ สวยสุดๆแล้วเพิ่งได้มาครับพี่ แบ่งเจ้าของบ้านเดิมมาครับเขาก่อนขายไปแล้วนะพี่นะ นี่ สามพันเก้าร้อยครับพี่ลดไม่ได้เลยนะเพราะว่าค่าส่งพระแพงครับพี่ นี่เม็ดหนักไม่ต่ำกว่าห้าโลอะพี่สวยครับ นี่ครับพี่ อย่างสวยเลยครับพี่ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับพี่ ดูด้านหลังนะครับ ปลายทางนะบวกหนึ่งร้อยนะครับพี่โอนเงินสดส่งฟรีนะครับราคานี้ลดไม่ได้พี่นี่หนักมากครับผมยกไม่ไหวอะพี่ ต่ำมาสิบโลได้มั้งนี่ครับตรงนี้ครับ ครับสวยครับพี่ดูครับ เนื้อเงินยวงพี่เนื้อพิเศษครับโคตรหนักเลยพี่ อุดก้นดินไทยพี่เก่าๆเลยเนี่ยฮะ แบบนี้พี่นะ ยกไหวบ้างไม่รู้เนี่ยอือหือ พี่ดูครับ อย่างหนักเลยพี่ เพิ่งได้มาใหม่อ่ะพี่คนละองค์ก็ องค์ที่แล้วนะ พี่โอ้โหโคตรหนักเลยพี่เอ้ย อึ๊บ โอ้โห อือหือ สนั่นลั่นทุ่ง ครับพี่ หนักจริง ครับ โอเคนะเดี๋ยวดูกันต่อครับ วันนี้ได้ภาพที่สวยเยอะเลยพี่ ภาพที่สวยเยอะ เดี๋ยวก่อน เหนื่อย นี่ พี่ดูครับนี่เพิ่งได้มาใหม่ครับหลวงพ่อเดิมพิมพ์เอ วันนี้ได้หลวงพ่อเดิมมาหลายพิมพ์หลายเนื้อนะพี่นะ นี่ครับสวยครับ พิมพ์เอนะองค์นี้ครับพี่ นี่ พิมพ์เอครับพี่พี่ลองขยายนะ แต่แคปรูปครับแล้วขยายเอาใกล้หน่อย อือโคตรเก่าเลยพี่ดูเนื้อเลยครับนี่เพิ่งได้มาใหม่นะพี่นะ นี่ครับองค์นี้พันห้าครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่สแคปรูปนะสวยจริงครับ บ้านเดิมได้มาครับพี่และนี่หลังคาโบสถ์นี่นี่หลังคาโบสถ์พ่อเดิม อือหืออย่างสวย นะครับองค์นี้หนึ่งพันบาทครับ หลังคาโบสถ์ ผมมากินพิมพ์เอพันห้า นี่ครับสวยมากครับ หลังคาโบสถ์ครับพี่ หนึ่งพันบาทครับพี่ นี่แล้วก็เหรียญโอ้โหพี่เหรียญได้มาใหม่ด้วยสวย เหรียญหลวงพ่อเดิมห่วงเชื่อมครับ พี่ดูนะ ได้มาใหม่พี่ อืออย่างสวยเลยพี่ พี่ดูครับ ขอบกระบอก แล้วห่วงเชื่อมในตัวครับ นี่ดอกจันตรงพี่ดอกจันตรง พี่ดูครับ อย่างสวยเลย เพิ่งได้มาใหม่เลยพี่นี่ดอกจันตรงนะ หายาก องค์นี้หนึ่งพันบาทนี่พี่สวยสมบูรณ์ลงเนี้ย เอาแค่พันเดียวครับแล้วห่วงเชื่อมนะแล้วก็ห่วงนี้ก็ห่วงเชื่อมในตัวด้วยพี่ หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทนะพี่นะวิทย์ดูต่อนะสวย นี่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 ก็สวยครับ เหรียญหลวงพ่อเดิม นี่ดอกจันโค้งนะพี่นี่แต่เหรียญนี้มีจานนะพี่นะแต่เหรียญนี้มีจานในเหรียญด้วยนะหลวงพ่อเมตตาจานให้อะพี่ พี่ดู อย่างสวยเลยเนี่ย เนี่ยพี่มีจานครับ นี่สวยมากนี่ครับ ห่วงเชื่อมในตัวครับ นี่ดอกจันโค้ง เดี๋ยวนี้พิเศษสุดพี่มีจานครับ เดี๋ยวนี้หนึ่งพันบาทครับพี่ หนึ่งพันบาทครับพี่และนี่เนื้ออัลปาก้าพิมพ์เอ พี่ดูครับ โคตรสวยเลยพิมพ์ เอ พันห้าครับพี่เนื้อปากก้า พี่ดูลูกตาหลวงพ่อดิครับโอ้โหพี่เอ้ย นี่พิมพ์นี้นี่สุดยอด เนื้ออัลปาก้าครับ ไปดูนะ โอ้โหพี่เอ้ย โอ้โหพี่สแคปรูปนะแล้วขยาย เนื้อปากกาโคตรสวยเลยพี่ นี่ปั๊มใช่ป่ะพี่ปั๊มจะไม่ตรงครับนี่จะโด่งๆมาจากหน้าหน่อยนึง ตามเซียนใหญ่เขาบอกครับ นี่ โคตรสวยเลยพี่เอ้ย พันห้าครับพี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทสวยจริงครับ โคตรสวยเลยพี่ กุมารหลวงพ่อเต๋ครับนี่กางเกงแดง หลวงพ่อเต๋ครับสวย นี่กุมารพ่อเต๋ครับ ตัวนี้หกร้อยครับหกร้อยมีสองตัวนะตัวนี้กางเกงฟ้ากางเกงเขียวเนี่ย นี่ครับกางเกงเขียวเนาะ หรือฟ้าวะเนี่ยกางเกงเขียว สวยครับ กุมารพ่อเต๋ครับตัวนี้หกร้อยหกร้อย นี่หกร้อยครับโอ้ชอบพี่โทพี่อะไรมานะนะจ๊ะแล้วนี่ครับพี่ พอทาบนี่มึงได้มาใหม่ นี่ครับกับสีพึ่งหมดแล้วเนี่ยอันสุดท้ายแล้ว ชุดนี้หกร้อย ปิดตาพ่อเดิม หกร้อย นี่พี่พี่ลูกอมเนื้อสำริด เป็นของพ่อครูลืมมาพี่นนทบุรี จานนี้เบ้าเห็นไหมนี่ อักขระเลขจานเนื้อสำริดโคตรเก่าเลย พระองค์พระลูกอมพ่อครูลืมพ่อครูลืมดังนะ โคตรเก่าเลยพี่ หกร้อยถ้าใครไม่รู้จักพ่อครูลืมพี่เข้าไปดูใน Google นะครับ ประวัติเพียบเลยเก่งเก่ง นี่สำริดพระครูลืมพี่ โอ้โหนี่พี่พี่ หนุมานถวายแหวน ไม้พุทธซ้อนแกะ นี่นี่ปู่บุญเลยเนี่ยชัดๆเลยพี่นี่ยังเก่าโคตรเก่าเลยพี่ หนุมานถวายแหวนพี่ นี่สวยมาก หลวงปู่บุญยุคต้นครับวัดกลางบางแก้วครับพี่ นี่ก็เก้าร้อยบาทพี่สวย นี่ พี่เอ้ย เนี่ยโคตรน่าใช้และโคตรหายากเลย สวยจริงครับ เนี่ยเก้าร้อยครับบอกเก้าร้อย เก้าร้อยครับ เก้าร้อยครับพี่พี่ครับเหรียญ หลวงพ่อเงินครับปีหนึ่งห้าเหรียญขวัญถุงครับเลี่ยมเงิน ทองฝาบาท เหรียญขวัญถุงครับพี่ หนึ่งพันห้าร้อยบาท ครับพี่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ พี่ครับ พี่ครับ หลวงปู่ฤาษีลิงดำครับ เข็มกัด สวยสุดๆ หลังผ้ายันหลวงปู่ฤาษีลิงดำครับ เจ็ดร้อยบาทเงินสด ปลายทางบวกห้าสิบบาทครับ อันนี้นะแล้วก็นี้ดาวครับพี่ดาวเข็มกัดดาว หลวงปู่ฤาษีลิงดำครับ พร้อมผ้ายัน เจ็ดร้อยบาทครับพี่เจ็ดร้อยครับ สวยสุดๆเออพี่ พี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณ พี่ดู นี่โคตรสวยเลยพี่ พี่ดูนี้ท้าวเวสสุวรรณนะพี่ให้ส่องให้ดูครับ มีลงทองเดี๋ยวโบราณนะพี่มีรอยลงรักเก่ามาบนลงทอง เห็นไหม นี่เป็นเขาแกะนะพี่นะหลวงพ่อเดิมนะหลวงพ่อเดิมเมตตาแกะไว้ ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อเดิมครับพี่เป็นเขาแกะ มันน่าใช้ครับพี่หายาก เขาแก่พี่เขาหายากนะ นี่เขาแก่ครับหลวงพ่อเดิมครับ ท้าวเวสสุวรรณนี่โคตรน่าใช้เลยพี่ โคตรน่าใช้เลย นี่ครับ มีลงทองไว้ด้วย เอาเก้าร้อยบาทนะครับพี่นี่เก้าร้อยครับเขาแกะท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับหาโคตรยากเลยแกะมือได้สวยมาก สวยจริงๆพี่นี่ร้อยองค์ครับ เอาเก้าร้อยบาทครับพี่ เก้าร้อยบาทครับพี่ พระกิ่งพุทโต หกร้อยครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวด เก้าเจ็ด หกร้อยครับ หกร้อยครับพี่ แล้วก็ ท่ากระดานหูช้างสนิมแดงครับพี่ หกร้อยครับ อี พี นี้ต้องกราบสวัสดีนะพี่นะแล้วพบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ